ทุกคนดูบรรยากาศกลางทุ่งนาที่เราจะไป อ่าไร่สตรอเบอรี่นะคะ ทุกคน ดู ทุ่งหิมะทุกคนดู แดดส่องลงมานะคะ ทุกคน สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน แถบนี้นะคะเขาเรียกว่าอำเภอนิสึนะคะ ทุกคน จังหวัดเนียตะนะคะ หิมะ อ่าที่นี่จะตกเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน ดูด้านหน้า ลมแรงมากเลยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อ่า อากาศก็อึมครึมนะคะ หิมะก็จะลงเล็กน้อยนะคะ แต่หิมะที่ตกเมื่อสองสามวันก่อนนี่ก็ยังท่วมเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนดู ค่ะ ตกเยอะ แล้วก็ ถนนที่โล่งๆนี่คือคือก็จะมีรถ หิมะมาขูดนะคะ ทุกคน ขูดไว้ข้างทางอ่ะ ก็เลยกองท่วมหัวเลยนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปไหนนะคะ เราจะไป ดู ไร่สตรอเบอรี่นะคะทุกคน สวนสตรอเบอรี่ นะคะ ช่วงนี้นะคะสตรอเบอรี่ อ่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยสตรอเบอรี่เนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะหวานมากแล้วก็ เอ่อเขาจะทำเป็นเฮาส์ใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคน เรามาดูกันนะคะว่า ที่สตรอเบอรี่สวนสตรอเบอรี่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เนื่องจากเราก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะ ทุกคน นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อบัตรเข้าไป เก็บสตรอเบอรี่หรือว่าเขาจะเก็บมาวางขายหรือเปล่านะคะ ทุกคน เดี๋ยว เราจะไปดูกันนะคะ พาทุกคนดูข้างทางก่อนนะคะ ทุกคนหิมะก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน นะคะ หลายเซนติเมตรเลยนะคะ ทุกคน ที่เราเห็นถนนโล่งๆนี่ก็คือเขาขูดเอาไว้ข้างๆทางนะคะ ทุกคน ถึงจะมีแดดบ้างแต่ก็หิมะยังไม่ละลายนะคะ ทุกคน อ่าเดือนนี้ทั้งเดือนแหละนะคะ ก็อยู่ในสภาพแบบนี้ใช้ชีวิตแบบ ลำบากลำบนหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนเห็นหรือเปล่าลมแรงมากๆเลยเนี่ย เราอยู่ในรถมันก็อุ่นนะคะทุกคนออกไปเนี่ยอืมสั่นเลยแหละ ถึงจะมีแดดก็จริงอยู่ ดู ชมบรรยากาศหิมะทุ่งหิมะไปด้วยกันทุกคนแดดส่องลงมาสวยงามมากๆนะคะทุกคนเห็นปะ วันนี้แดดดีนะคะทุกคน ท้องฟ้าสดใสเลยแหละนะคะทุกคน กลมกลืนกับหิมะมากเลยนะคะทุกคน ท้องฟ้าจะเป็นสีขาวเมฆสีขาว แล้วก็สีฟ้าส่องลงมา อ่า แล้วก็ จะเป็นหิมะด้านล่าง บรรยากาศดีมากนะคะ ค่ะทุกคน ด้านนอกลมแรงมากเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะด้านหน้าเป็น เขาทำเป็นเฮาส์นะคะทุกคน ปลูกในเฮาส์นะคะสตรอเบอรี่นะคะทุกคน เราสามารถอ่าเข้าไปเก็บได้นะคะแต่ต้อง ซื้อบัตรเข้าไปหรือเปล่านะคะทุกคนต้องสอบถามกันก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนเราเข้ามาด้านในแล้วนะคะทุกคนที่ไร่สตรอเบอรี่นะคะ อ่า เขาปลูกเป็นในเฮาส์เลยนะคะเขาก็จะมีต้นส้มนะคะทุกคนต้นส้ม อ่า ข้างในนี่ก็จะอบอุ่นนะคะทุกคน ส้มนี่ไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่า เป็นของจริงนะคะทุกคน นะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนดูนะคะこっち本物ですかちょっと触れて触ってあ本物あこれはみかんですかこれ書いてますか
本物のみかん、みかんだ。
ฮะ ใช่ต้นส้มนะคะทุกคนนี่ส้มญี่ปุ่นนะคะทุกคนโอ้โหสวยงามมากเลยค่ะในเฮาส์นี่นะคะทุกคน ค่ะอบอุ่นนะคะเราเข้ามาด้านในแล้วแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ค่ะตอนนี้ลูกค้ามาซื้อสตรอเบอรี่ เยอะมากเลยนะคะทุกคนส้มเล็กก็มีนะคะทุกคน ส้มลูกเล็กๆนี่นะคะ ก็มีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายตรงนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายอ่าสตรอเบอรี่นะคะทุกคนนี่ค่ะ มาดูด้านนี้เลยนะคะทุกคนนี่ค่ะสตรอเบอรี่ นะ เขาก็จะเก็บแล้วก็ใส่เป็นจานอย่างนี้นะคะแล้วก็สามารถทานที่นี่ได้เลยนะคะทุกคน นะคะ น่ากินมากค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปชม อ่าด้านในนะคะทุกคนส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอ่า ค่ะทุกคนส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเลมอนนะคะทุกคน เขาปลูกในเฮาส์หมดนะคะอ่าไม่หนาวนะคะด้านในอบอุ่นมากนะคะ อุ่นมากค่ะเขาใช้ฮีเตอร์นะคะทุกคน นี่จะเป็นเลมอนนะคะทุกคน ว้าวเลมอนเยอะเลยอ่ะ ทุกคน โอ้ยออกเต็มเลย โอ้โหสวยงามมาก นี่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  ส้มก็มีทุกคน ดูดูดูจับส้มเมื่อกี้ไอ้ต้นนั้นสูงมากเราจับไม่ได้นะคะ นี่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 ทุกคนจับให้ทุกคนดู ว้ายส้มลูกเบ้อเร่อเลย ว้าย โอ้เลมอนก็มีนะคะทุกคน โอ้ส้มเล็กส้มใหญ่เลมอน มีหมดเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไป ถ่ายไอ้สตรอเบอรี่ให้ทุกคนดูเนาะด้านนี้ก็จะเป็นเลมอนเลมอนทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน จากด้านโน้นมาด้านนี้ก็เป็นเลมอนหมดเลยนะคะทุกคนตอนนี้เราออกมาด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ house ตรง house แถบนี้นะคะที่เราเห็นนะคะ นี่ใช่เป็นอ่าสตรอเบอรี่หมดเลยนะคะทุกคน นะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนะคะทุกคน โอ้โหค่อนข้างหนาวเลยทีเดียวนะคะทุกคนเราออกมาอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินไปนะคะหาทางเข้านะคะเพื่อที่จะไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ใน house ตรงโน้นนะคะทุกคนนะคะ เมื่อกี้เราอยู่อีก house หนึ่งนะคะทุกคน house ตรงนั้นเขาเก็บแล้วก็วางขายให้ลูกค้านั่งทานได้เลยนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ อ่าこっちはお金いくらですか取れるあ重いた
から、
อ่า
詰め方、
あ
重たか、
重いたいな
重さでいくら
あらค่ะทุกคนถ้าเราเข้าไปเก็บด้านในนะคะแล้วเราก็
ある。
เอาไปให้เขาชั่งนะคะว่าเขาจะตีเป็นราคาให้เรานะคะว่าอ่า อ่าเท่าไหร่อ่ะเป็นกิโลเป็นกรัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนโอเคค่ะ
あと、取って食べるの
อ่า
取って食べ放題。
อ่า
大人がにせんごひゃくえんかな。
อ๋อถ้าเราเก็บแล้วเรากินเลยนะคะก็ผู้ใหญ่ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย เยนนะคะทุกคนแต่ถ้าเราเก็บแล้วไปให้เขาชั่งเขาก็จะคิดตามราคาตามน้ำหนักนะคะตามน้ำหนักทุกคนเราเข้ามาด้านในอ่าสตรอเบอรี่แล้วนะคะทุกคนค่ะค่อนข้างอบอุ่นนะคะเขาเขาติดฮีเตอร์นะคะทุกคน
นะคะทุกคน
อ่าค่ะมาดูด้านนี้มั่งนะคะทุกคนโอ้โห กว้างแล้วก็ใหญ่มากโอ้นี่เจอน้องค่ะจ้ะ Where you from? อ่าเวียดนามยี่ですか No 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 Thailand.
Thailand.
Yes. อ่า นะคะทุกคน อ่ามาดู ด้านนี้กันนะคะ อ่า นี่ทุกคนเพิ่งจะ เพิ่งจะ ออกแดงๆนะคะยังไม่แดงนะคะกำลังจะออก นะคะกำลังจะตุมๆนะคะทุกคนเออนี่ค่ะทุกคนมาดูนี่ว้าวทุกคน นี่เห็นไหม นี่แหละมันต้องแบบนี้ฉ่ำๆแบบนี้ทุกคนใหญ่ๆแบบนี้ฉ่ำๆแบบนี้นะคะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ทุกคนแบบนี้นะคะอ่านะคะทุกคนเห็นไหมดูด้านในตรงโน้นนะคะทุกคนโอ้โหออกแดงๆฉ่ำๆน่ากินมากเลยนะคะทุกคน นะ ตอนนี้สามีก็จะเริ่มเก็บนะคะโคจิโคจิก็เลย อ่า ให้สามีเก็บนะคะทุกคน โอ้โห อ่า โมโตโอกิโนอากายเตะหาลูกแดงๆฉ่ำๆนะคะทุกคนให้โคจิโคจิโคจิ เออเออหาแดงๆฉ่ำๆเลย
いい。
เอออีเหรอ ว้าว น่ากินมาก นี่มาちょっと食べるも大丈夫ですเออダメかเออเขาบอกว่ากินไม่ได้เพราะเราจะต้องไปชั่งน้ำหนักนะคะถ้าเราไม่ได้อ่า
ダメダメ。
เก็บแล้วกินแบบคิดเป็นรายหัวนะคะทุกคนหัวละสองพันห้าร้อยเยนนะคะนี่เราเก็บแล้วเราไปให้เขาชั่งนะคะทุกคน โคจิโคจิเดสึ เออเออเออโอเคโอเคโอเคตรงนี้น่ากินมาก
あまり白白いよ、これ。
ชิโร่เอ๋บอกว่ายังมีขาวๆอยู่เอาแบบฉ่ำๆเลยเออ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 
これいいよ。
เอาแดงๆเลยนะคะทุกคนโอ้โหน่ากินมาก น่ากินมาก
うん。
เออ
もっと大きいの欲しいな。
うん。これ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 も大きいですよ。ほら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 。これダメ。これ。
あ、ダメダメ。
うん。ไอ้ที่ออกฉ่ำเกินไปก็ มันจะ อือว้าว เนี่ยสวยงามมากเออโอเคโชว์หน่อยโชว์หน่อยちょっと見せてว้าวลูกนี้ใหญ่มากค่ะทุกคน
いい
ค่ะอ่า โอ้โหเยอะมากค่ะทุกคน อืม อือหือ こっちこっちฮะこれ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 も大きい
やっぱ色悪いわ。
โอ้อิโรวาลุยนะเขาบอกไอ้ที่แบบออกฉ่ำเกินไปมันก็จะช้ำๆอ่ะทุกคน เราก็ต้องไม่เอานะคะ เราก็ต้องหาแบบ แบบ แดงๆ
全然こっち。
こっちこっちこっちโอ้これいいอืม
これいい？
อืมこれいいอืม
うん、入んないよ、あんまり大きいって。
ど二つ持ってるじゃ
え、あそこに箱あるから持って。
เออเออเออบอกให้เอาเอามาสองอันเลย
え、いくらでない？
โอ้โอ้โหเห็นไหมทุกคน
ひゃくグラム
คนมาเยอะมาก เห็นไหม
さんびゃくえん。
ฮะ
ひゃくグラムさんびゃくえんかな。
อ๋อเขาบอกหนึ่งร้อยกรัม หนึ่งร้อยกรัมก็สามร้อยเยนทุกคน โอ้โหโคจิ ที่ออกโคจิโคจิ เออ
なんかまあ、言われ悪いけど。
เออเนี่ย อืม ว้าว สวยงามมาก โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน ก็ เขาบอก หนึ่งร้อยกรัม สามร้อยเยนป้าป่าโคจิโคจิโคจิ โอ้ยว้าวฉ่ำมาก ว้าวโคจิโคจิ
これ
これ
入んないよ、これ。
はいるま、もう、もう、もう一回持ってって。สามร้อยกรัม
お、美味しそうだね。
อืมอืมก็ไม่แพงนะสามร้อยกรัม อ่ะอ่ะอ่ะひゃくグラムいくらเออ さっき
さんびゃくえんか。
เออเออร้อยกรัมร้อยกรัมสามร้อยเยนพูดผิด โอ้โห เยอะมากทุกคน มีแต่ลูกสวยๆ โอ้โห หลายปีมากเลยนะคะ ทุกคนที่เราไม่ได้มาถ่ายอ่ะ นะ หลายปีจริง ๆ เลยนะ ป้าป่าโคจิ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  ให้แล้วไหน อ่ะเขาบอกว่าเข้าไม่ได้ละอาจารย์มวยโกโมเตเต ว้าว น่ากินมาก อืม น่ากินมาก โอ้ย ทุกคนดู ว้าว เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดู อ่ะ นี่นะคะทุกคน นะ อ่า นี่นะคะทุกคน นี่นะคะ ดูความฉ่ำความสวยนะคะ ทุกคน ความเป็นลูกใหญ่ นะคะ ฮะ อ้าว ทุกคน อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นสายพันธุ์ เล็กๆ ยาวๆนะคะ ทุกคน เห็นไหม นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บไปสองสายพันธุ์เลยนะคะ ทุกคน อ่า เมื่อกี้เราแบบ อ่าลูก ป้อมๆ ใหญ่ๆ ฉ่ำๆนะคะ ทุกคน อันนี้แบบลูกยาวๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคน นะคะ อืม นี่ค่ะ อ๋อ อันนี้ลูกนี้แปลกค่ะทุกคน ว้ายทำไมเป็นแบบนี้ เออคนแรกนั่นก็ไม่รู้ละสิですねเออ เออ
向こうは赤いか。
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ที่เดิมดีกว่านะคะทุกคนที่นี่มันจะคนละสายพันธุ์กันอะนะคะทุกคนนี่ค่ะมันจะเป็นแบบ ลูกยาวๆแบบนี้อ่ะทุกคนมันก็น่ากินอยู่นะคะเพิ่งจะออกนะคะทุกคนเห็นไหม เพิ่งจะออกนะคะ นี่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  กำลังฉ่ำๆเลยนะคะทุกคนเห็นปะ นี่ค่ะ อืม โอ้นี่ใช่หมดเลยนะคะทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆไปด้วยกันเลยนะคะทุกคน ที่ ไร่สตรอเบอรี่ อ่าอยู่ที่ชิโรเนะชิโรเนะ อ่า ชิโรเนะอ่าอำเภอเอ้ยชิโรเนะจังหวัดเงียตะนะคะทุกคน น้องไม้นั่นตะเก เลฟการ์เด้นนะคะมีชื่อเลฟการ์เด้นนะคะทุกคน ฮะ
全然違うね。
うん。これなんか美味しそうくないですね。向こう行くはいいわ。มันลูกยาวๆอ่ะทุกคนไอ้เราก็ไม่รู้ว่าจะหวานแล้วก็เรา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 ไม่ได้แบบซื้อ แบบกิน เก็บกินนะเขาคิดเป็น คือถ้าเราไม่ตัดใส่กล่องแบบนี้นะคะคือตัดใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะทุกคนเราไปชั่งน้ำหนักนะคะเขาก็จะคิดตามน้ำหนักแต่ถ้าเราไปเก็บกินแบบนี้เขาก็จะคิดอีกราคาหนึ่งนะคะคือสองร้อย เอ่อสองพันห้าร้อยเยนนะคะทุกคนกินในนี้เก็บในนี้เลยนะคะ ว้าย
ほら、形違う。
ฉ่ำ ฉ่ำไหม โถ อืม
これそう。
อืมこっちこっちも美味しそうみたいな
なんか赤いね。
赤いくないね。นี่ค่ะทุกคน สวยงามหมดเลยนะคะทุกคน อ่า นี่ค่ะสวย สวยงามหมดเลยนะคะทุกคน ฉ่ำๆน่ากินนะคะทุกคน อืม นี่ค่ะ โน่นค่ะทุกคน โอ้โคโคจิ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 เดี๋ยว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 บอกให้มาตัดทางนี้โคจิโคจิสงวย คนนี้น่ากินมากค่ะทุกคน ลูกใหญ่มากโคจิโคจิ โคจิโคจิโคจิโอ้ยสนุกสนุกมากเลยทุกคนสนุกมากเลย นะทุกคน มาดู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 ยังไม่แดงทุกคนเพิ่งจะแดงแดงอ่ะ ยังไม่เออเพิ่งจะเพิ่งเพิ่งยังไม่ยังไม่แดง เออมีอยู่โลกเดียวนะคะทุกคนตรงนี้ โคตรโคตร ยังไม่แดง ดาแม่ดาแม่ดาแม่เออโคจิโคจิมีลูกเดียวค่ะทุกคนมีลูกเดียว
電動。
อืมแดง แดง
うん、いいね。
อืมแดง โคจิโคจิเหมาะ
うん。
เออมีสองลูกอืม
なんか後でまだいいよ。
อืม อืมอืมอืม อืม
あ、形が。入った。
อ่าอ่าอ่า อืม เอาละค่ะทุกคนเรากลับมาที่เดิมนะคะเมื่อกี้เราถามพนักงานแล้วพนักงานบอกว่าไอ้ไอ้จุดเนี้ยจะหวานมากฉ่ำมากนะคะทุกคน นี่ค่ะ โคจิโคจิอ่ะ นี่ค่ะทุกคน
もういいよね。
อืม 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 นี่ค่ะทุกคน โอ้โหมีแต่ลูกสวยๆ
はい。
คือเขาไม่ได้ปลูกบนพื้นนะคะทุกคนเขาปลูกข้างบนเป็นลานแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ออกลูกย้อยลงมาแบบนี้มันจะน่ากินมากเลยนะคะทุกคน
最後、最後の一個ね。
อืม อืม อืม
お、もう、
อ่าโอเค
いいな。
もう、お、もう、もう一つ。こっちこっちこっち。
まだ白いもん。
もう白くないよ、これ。
うん、まだ。
うんうん、うん、大丈夫。นี่ลูกนี้ใหญ่มากค่ะทุกคน
もういい？
อืมอืมว้าว ฉ่ำมาก
オッケー。
อืมอืมโอเค
もういいよ。
ยังมอย ว้าว น่ากินมากๆเลยทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราเก็บมาทั้งหมดสองตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปชั่งดูนะคะทุกคนว่า ประมาณ
あ、後ろ、
อ่า
いいよ。
กี่ขีดนะคะทุกคนนะคะ ขีดหนึ่งตกอยู่สามร้อยเยนนะคะ อ่าแฮกกรัมว่าสามเปียเยนนะ นี่เราเก็บมาสองตะกร้าเล็กๆนี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมีกี่ขีดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวลองเราจะเอาไปชั่งให้ทุกคนดูนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะให้สามีชิมดูนะคะ ทุกคนว่าจะฉ่ำอร่อยขนาดไหนนะคะทุกคนเราจ่ายตังค์เรียบร้อยนะคะ
นี่ค่ะทุกคน
ทั้งหมดหกขีดนะคะ ทุกคนตกเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่กะเออเงินญี่ปุ่นนะคะ สองพันสี่ร้อยเยนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้สามีชิมดูเป็นไงฉ่ำไม่ฉ่ำ
อืม
เป็นไง อร่อยไหม หวานไหม
อร่อยอร่อย
หวานไหม
อืมอร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยไหม
อืม
อืมเอาไหม
อร่อย
โอ้โอ้ยมดตทาบิเตอืม
อืม
อืมแซ่บอร่อยฉ่ำๆนะคะทุกคน
อืม
อืม
柔らかいไหม
อืม อืม อืมอ่ะทุกคนมาดูนะคะ สตรอเบอรี่ที่เรามาเก็บในเฮาส์นะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ จะหวานฉ่ำขนาดไหน มาลองกัน อืม หวานฉ่ำมากเลยค่ะทุกคน อ๋อ อืม หวานมากฉ่ำๆเลยทุกคน อืม อืม เดี๋ยวอีกลูกหนึ่ง ว้าวว้าวเอาลูกนี้ ลูกนี้
โอ้
ลูกนี้อย่างบิ๊กเลยอะยังใหญ่เลยทุกคน อืม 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 หวานมาก เก็บสดๆจากต้นจากสวนนะคะทุกคน ค่ะ คลิปนี้เราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย